สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ สนาไทยสงฆ์ครับ เป็นบ่อต้นแบบของอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ ดูแลภาคอีสานตอนบนนะครับ รองผอ.ภาค นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้น คร่าวๆนะครับ ในชุดโซลาร์เซลล์ ชุดหนึ่งบ่อแล้วก็ ชุดสองบ่อนะครับว่า ราคาเท่าไหร่มีอะไรบ้างนะครับ ที่ ท่านจะ ได้ ในแต่ละ ชุดที่ท่านต้องการชุดหนึ่งบ่อและชุดสองบ่อนะครับ รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ครับรายละเอียดเบื้องต้นนะครับชุดหนึ่งบ่อนะครับชุดบ่อเลี้ยงปลาโซลาร์เซลล์ของบริษัท เอ ซี นะครับ ที่ส่งเสริมการเลี้ยงปลาเพื่อส่งออกทวีปแอฟริกาและ ส่งออกไปทั่วโลกนะครับ ครับชุดเลี้ยงปลาหนึ่งบ่อ พร้อมอุปกรณ์ ติดตั้งทั้งหมดนะครับ ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท พร้อม ติดตั้งพร้อมขนส่ง นะครับ ประกอบไปด้วยหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์จำนวนสองแผง ขนาดสามสิบ สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ สอง แบตเตอรี่สำหรับใช้กับโซลาร์เซลล์ โดยเฉพาะ Deep Cycle นะครับ เป็นแบตเตอรี่ Deep Cycle ขนาดบรรจุหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์จำนวนสองลูกนะครับ สาม ออกซิเจนนะครับหนึ่งตัวนะครับ สี่ ปั๊มน้ำ ปั๊มนำเปลี่ยนถ่ายน้ำหนึ่งตัวนะครับ ปั๊มดูดน้ำนะครับปั๊มดูดน้ำเพื่อไปเข้าถังแล้วก็ เปลี่ยนเอาน้ำสะอาดลงมาเป็นการไหลเวียนนะครับนี่ครับ เป็นปั๊มเพื่อจะดูดน้ำเข้าไปในถังแล้วก็ เวียน เอาน้ำสะอาดลงมานะครับเป็นการหมุนเวียนนะครับอันนี้คือ ปั๊มดูดน้ำนะครับ ห้านะครับ ระบบกรองขี้ปลานะครับ จำนวนหนึ่งชุดนะครับนี่ก็คือชุดกรองขี้ปลานะครับ เป็นถังกรองขี้ปลานะครับ เป็นการไหลเวียนที่ดูดจาก ปั๊มน้ำตรงนี้เข้าไปกรองขี้ปลา นะครับ เป็นการระบบไหลเวียนนะครับ ดึงน้ำเสียดึงขี้ปลาเข้าไปในในถังแล้วก็ บำบัดกรองเอาน้ำสะอาดลงมา น้ำก็จะลงมาแบบนี้ครับ นะครับก็จะสร้างออกซิเจน ออกซิเจนให้ปลา อัตโนมัติตลอดทั้งวันนะครับ หกก็เป็นเครื่องวัด เครื่องวัดอัตราความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ นี่คือเครื่องวัดนะครับ วัดอัตราของน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตลอด ในบ่อของเรานะครับว่าอัตราน้ำเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนนะครับ มี การวัดอุณหภูมิ การวัดความละเอียดของอความสะอาดของบ่อนะครับนี่ครับ นี่คือเกณฑ์วัด วัดค่า พี เอช ของน้ำนะครับ เจ็ดอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ พร้อมค่าแรงค่าขนส่ง และค่าติดตั้งทั้งหมดนะครับ รวมกันก็คือ ใน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดสัญญารับซื้อปลา จากบริษัทจำนวนสาม สามปีนะครับ จำนวนสามปีนะครับอันนี้คือชุด ชุดหนึ่งบ่อนะครับ หนึ่งบ่อคือชุดแบบนี้ครับนี่บ่อ บ่อผ้าใบทรงกลมนะครับ บ่อผ้าใบทรงกลมนะครับอันนี้เป็นบ่อต้นแบบของ ภูกระดึงนะครับ นี่ก็ชุด ชุดโซลาร์เซลล์นะครับชุดโซลาร์เซลล์ นะครับชุดโซลาร์เซลล์แบบนี้ครับ จะได้แบบนี้ครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่รีไซเคิลนะครับ จำนวนสองลูกนะครับ นี่ครับ จะแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ ที่ทุกท่านจะได้นะครับตาม ราคานะครับที่แจ้งไปนะครับ วัตต์ สูงวัตต์ต่ำนะครับอยู่ที่อยู่ที่แผงนะครับ แผงเยอะอาจจะวัตต์น้อยก็ได้นะครับแผงมะ แผงน้อยอาจจะวัตต์เยอะนะครับอยู่ที่วัตต์ของของแผงนะครับในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือชุด หนึ่งบ่อนะครับตามข้อมูลที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทพร้อมค่าติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างขนย้ายทุกอย่างนะครับเบ็ดเสร็จนะครับ นี่คือชุดหนึ่งบ่อนะครับต่อไปก็จะเป็นชุด สองบ่อนะครับ ครับเพิ่มเติมเมื่อกี้ไม่ได้แจ้งเรื่องบ่อครับ บ่อทรงกลมสี่คูณสี่นะครับ สำหรับ ชุดโซลาร์เซลล์นะครับ มีบ่อทรงกลมนะครับ พื้นที่ติดตั้งสี่คูณสี่นะครับ กว้างสี่เมตรความสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ นี่ครับ น้องปลาดุกนี่ครับบ่อทรงกลมเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ชุดอุปกรณ์ ควบคุมโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ ในหนึ่งชุดนะครับเพิ่มเติมครับเมื่อกี้ไม่ได้แจ้งไปนะครับ นี่ครับการเลี้ยงปลาระบบปิดของบริษัท เอ ซี ครับ ปลาดุกอายุสี่สิบเก้าวันครับ ครับก็เป็นชุดสองบ่อนะครับ ชุดเลี้ยงปลาพร้อมชุดโซลาร์เซลล์นะครับ ของบริษัท เอ ซี Infinity นะครับ ส่งเสริมเกษตรกร เลี้ยงปลาเพื่อส่งออก ทวีปแอฟริกานะครับ นี่คือรูปลักษณะของบ่อนะครับ บ่อทรงกลมนะครับ มีชุดสองบ่อเป็นแบบนี้ครับชุดสองบ่อ นี่บ่อหนึ่งบ่อที่สองนะครับ นะครับชุดสองบ่อประกอบไปด้วยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ จำนวนสองแผงนะครับ ขนาดของแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์สอง แบตเตอรี่สำหรับใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับแบบ deep cycle นะครับ ขนาดสองร้อยวัตต์นะครับจำนวนสองลูกนะครับ สองร้อยวัตต์จำนวนสองลูกนะครับ ปั๊มออกซิเจนนะครับ ปั๊มออกซิเจนก็คือ ปั๊มอยู่ตรงมุมนู้นนะครับออกซิเจนเพื่อ อ่าทำให้ออกซิเจนในน้ำในบ่อ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีการหยุดพักนะครับเป็นการ เป็นระบบ nano bubble นะครับนี่คือ ออกซิเจน ในบ่อนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำเพื่อดูดน้ำจาก กลางบ่อนะครับไปเข้าถังแล้วก็ไหลเวียนลงมากรองแล้วก็เป็นน้ำสะอาดลงมา ในบ่อเพื่อสร้างออกซิเจนในตัวนะครับนี่คือการไหลเวียนนะครับระบบไหลเวียนนะครับ ส่วน ฟองฟอง เล็กๆก็เป็นระบบ nano bubble ในการทำให้ฟอง มีความละเอียด เพื่อให้อยู่ในน้ำได้นานปลาได้ มีออกซิเจนเจริญเติบโตในการ หายใจนะครับ นี่คือ บ่อของจริงที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยอันนี้เป็นบ่อ บ่อปลานิลนะครับบ่อปลานิล แล้วก็ระบบห้าระบบกรองขี้ปลาครับ ก็เป็นถังถังระบบกรองขี้ปลานะครับสามถังต่อบ่อนะครับ ต่อบ่อนะครับสามถังต่อบ่อบ่อนั้นก็เหมือนกันครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ตัววัดนะครับ ตัววัดค่า พี เอช ของน้ำนะครับ ก็เหมือนกันครับกับหนึ่งบ่อ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ นี่ครับตัววัดค่า พี เอช น้ำนะครับ ตัวปั๊มก็เป็นตัวนี้ครับตัวปั๊มปั๊มนี้ครับนี่ครับ ปั๊มออกซิเจนนะครับ นี่ถ่าย ถ่ายจากพื้นที่จริงนะครับพื้นที่จริง แล้วก็ สัญญาการรับซื้อนะครับก็สามปีเหมือนกันนะครับ จากบริษัทนะครับสัญญารับซื้อสามปี พร้อมติดตั้ง ขนย้ายทุกอย่างนะครับเบ็ดเสร็จก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ นี่ครับ ก็จะครบชุดทั้งหมดนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ หา กล่องควบคุม แล้วก็แบตเตอรี่เมื่อกี้ครับแบตเตอรี่ สองลูกนะครับแต่ว่าจะได้ วัตต์เยอะกว่า เยอะกว่าหนึ่ง หนึ่งบ่อนะครับเพราะว่าต้องใช้ พลังงานหรือว่าใช้ ไฟเยอะกว่าหนึ่งบ่อนะครับในการใช้งานทั้งวันทั้งคืนนะครับ อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้น สำหรับบ่อแล้วก็ ชุดโซลาร์เซลล์ ในแต่ละชุดนะครับในราคา ที่ทางบริษัทได้เซตขึ้นมานะครับ เป็นโน้ตฮาวของบริษัทนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็น นวัตกรรมใหม่ที่ บริษัท เอ ซี ได้ คิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อให้การเลี้ยงปลาควบคุมทั้งระบบ น้ำระบบอากาศระบบไฟฟ้านะครับ ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ สร้างความมั่นคงให้เกษตรกร ทั้งประเทศสำหรับคนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีสินเชื่อจากบริษัทนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ สามารถ ส่งเอกสารให้ผอ.จังหวัดที่ดูแลนะครับ ท่านสอบถามข้อมูลได้นะครับมีสินเชื่อจากบริษัทเพื่อ ช่วยเหลือสมาชิกในบางส่วนนะครับ ท่านก็ลองสอบถามดูนะครับหรือว่าสอบถามผมมาก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า สาม แปด สาม สอง สามนะครับ ศูนย์ หก ห้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ หก ห้า เจ็ด จ่าเทิดนะครับยินดีให้คำปรึกษา ทุกท่านทั่วประเทศนะครับ โอเคครับสวัสดีครับฝากข้อมูลแค่นี้นะครับสวัสดีครับ